โคตรแย่เลยแกเป็นดาวฤกษ์ที่โคตรจะโง่เลยทำไมแกไปทำแบบนี้นี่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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย อย่าให้ฉันโดนทำไมฮะใช่หัวหน้าแกเลยนะ เอามันยังไงแกเกือบจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าฉันทำแบบนั้นไหม อ๋อ มัน รีบหนีไปก่อนที่ฉันจะเผาแกทิ้งได้ ไอ้นี่มันทำอะไรกันตอนนี้เราก็จะไปใครข้างหลังนะ ว่าเด้ ใครข้างหลังวะ นายเป็นใคร เอิมจะชื่อว่าแมกมาแมนอะแมกมาแมนไม่ แมกมา ดาวแมกมาบ้าน แต่แกไม่มา ไปกัน เออไม่ใช่เด็กทุกคนเลยอะ อะไรเนี่ยโลกเป็นไรเนี่ย ไม่ตอบเลยสักคำในนายเป็นไรมั่งเนี่ย นายเป็นไรเนี่ยทำไมนายไม่พูดสักคำเลยเย้ โลกอยู่ไหนอะ ได้ โลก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  โลกอยู่ไหนเนี่ยโลก โลก โลก เล่นแกกันสนุกไหม นี่ มีข่าวว่าใครจะคือเชฟดิสเตชันบ้างอะ ฉันไม่รู้เลยฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เจ้าปีศาจนั่นมันร้ายเกินกว่าที่ฉันจะไปทำไมได้เอ้ยโลกไอ้ มันมีปีศาจอยู่นะเออไปกันเอาไอ้ อ๋อ จะตายแน่เอ้ยดาวอังคารมันเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้ยดวงอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์โลกฮะ โอเคดาวพุธดาวศุกร์ ฮั่ง ดาวศุกร์หายไปไหนเนี่ยโลกดวงจันทร์ด้านมืด ซา อะ ดาวอังคารหายไปดาวพฤหัส แล้วก็อะไรนะจำได้ดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนก็หายดาวพลูโตล่ะอยู่นี่จะวันนี้อาจจะป่วยนะโอเคไปได้เฮ้ดวงจันทร์ อะไร ฉันรู้แล้วว่าที่เหตุผลที่ดาวอังคารหายไปดาวศุกร์หายไปและ ดาวอะไรนะ ดาว ดาวจำไม่ได้แล้วดาวดาวเนปจูนหายไป เพราะว่าเขาติดเชื้อกันมาแล้วเราก็ต้องไปเจอเยือน โอเคฉันจะเป็นหน่วยสอนแน่นะ เดี๋ยวก่อนนะมันขยายใหญ่ด้วยเหรออืม ฉันไม่สน พวกมันยังไง ฮ่าฮ่า ฉันเจอกันแล้วเออ อืม